สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ตื่นแต่เช้าเรามาทำสิ่งนี้ใส่บาตรให้นะคะ พี่มีนานะคะ เนาะเดี๋ยวเรามีเมนูอะไรกันบ้างนะทุกคน เนี่ยเราก็มีเมนู ของหวานนะทุกคน นี้ฟักทองที่อุดหนุนตาชานมาเนาะ แบบมันๆไปเลย ของหวานนี่ถ้า เราใส่ มันๆนี่มันจะอร่อยมาก ฟักทองแกก็เนื้อมันดีนะคะทุกคน นี่ หม้อใหญ่เลย นี่นะคะ สีจะเข้มข้น เราจะใส่กะทิตอนที่เอ่อ พออุ่นๆเนาะมันจะได้สีเข้มข้นน่าทานถ้าเราใส่ตอนที่ น้ำตาลเรายังร้อนอยู่มันก็ จะทำให้มันกลายเป็นสีน้ำตาลหมด แล้วก็จะไม่น่าทานนะทุกคน เปิดน่าทานไหมทุกคน อืมสุดยอดสุดยอด ทั้งหวานทั้งมัน นี่ เมนูนี้ อุมันปู นี่ใส่กับกุ้งนะคะแล้วก็ มีหอยด้วย นี่ เออเขาก็ลืมเปิดไฟนี่เออ ก็ลืมเปิดไฟเลยเนาะ นี่นะทุกคน โอ้ เปิดไฟให้ดูเลยมันจะได้น่าทาน ทีนี้เราไม่ได้ส่งไฟเพราะว่าลุกมาทำแต่เช้านะ นี่อันนี้ก็เมนูบ้านๆนะคะ อุมันปูใส่ มีกุ้งมีหอย น่าทานไหมทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่พระมาแล้วนะทุกคน เอาเดี๋ยวนะ มาดูตานะเตรียมของมาขายตลาด
วันนี้แม่ค้าไม่ไปตลาดเลยไม่ใช่ไม่ใช่เลย ไม่ฟรีไม่ไปตลาดเลยวันนี้นะ
ไป
จะไปขายจะไปขายของนะนี่
โอ้ หวายมัดใหญ่เลย
อ่า
เออ โอ้เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยจะเอาอุดหนุนถั่วก่อน
โอ้ไว้ ไว้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ละไม่เหมือนถ้าหากแม่พีสั่งก็จะเอาใหญ่ๆเท่านั้น
<laughs>
มันอันอันนั้น
มันไหวย่ำแล้งเลยเนาะ
อืม
มันหน้าแล้งแล้วมันจะไม่เหมือนหน้าฝน
ว่าเนี่ยมันแล้ว มันละนี้ พอเลือกเอาอันนั้น
อ่า
พอไม่ใช่พอไม่ได้เลือกเอาตัวใหญ่เพราะว่าไอ้เบอร์ มันมันจะเป็นคือ
อ๋อ
มันจะเป็นคือแล้วค่อยฟ้าตัดฟ้าตัดนะ
อ่าอ่าอ่า
ค่อยฟ้าตัดเนาะ ฟ้าตัดให้มันนั้น
จิ้งหรีดอะไรเธอฮะ
ให้มันนั้น
เอ้ยพนาพนามุนมุนโลด
อืม
โอ้ยเดี๋ยวจะอุดหนุนถั่วตาก่อน
อืม อุดหนุนตัวตาสิบบาทสิบบาท
ใช่ จะเอาถั่วตาก่อนเดี๋ยว
เอาตัวใดก็ได้เลือกเอาเลย
โอเคค่ะ
มันมันมาฝ่ายมันแล้ว
อืมแมนอยู่
อืม
มันเยอะอันนั้นเนาะตาเนาะ
เออ
ทั่วพัฒนาหดบ่พ่อพ่อ
อ๋อหนึ่งมัด
อืม
เดี๋ยว
เลือกเลยเลือกเอาเลย
ไปหดหดผัด
อีกน้อยขายแตงได้พูดนาเนี่ย
บ่ฮะ
ขายแตงแล้วก็พูดนา
ผู้หน้ามีแตงบ่
เออพูดต่อไปก็ขายข้าวโพด
โอ
อื้มขายข้าวโพด
เดี๋ยวจับก่อน
เอาถูกไหม มีแตงมีข้าวโพด
พุ่น แตงเพลือแตงลาย
มี แตงกวา
โอ้แตงกวา
แตงกวาเดี๋ยว เอามากินลองเบิ่งแล้วมันนี้นะ
บ่
อืม
อ่ะสองมัด ตา
เออผู้ไปเที่ยวสองเที่ยวละ
อืม เออกระแซมดีฮะละตาเอ้ย
เอาเอาเอาสองแล้วเอาเนื้อ
นะตาตัวยิงเตอร์น่ะเขาเลือกอะไรสองมัดจ้ะ
เอาสองนะ
เดี๋ยวค่อยเมื่อเงินมาเหอะ
ขอบคุณครับ
แป๊บหนึ่ง แหกหมานให้ตาแต่เช้า
แห้งมาแห้งมาแต่เช้าแต่เช้า
<laughs> จ้าเดี๋ยวไปเอาตังก่อนพอดีค่อยออกมาดูพระแล้วจะให้พลอยใส่บาตรก็เลยเดินมาดู
ก็เลย
โอเค
ก็เลยจะไปซื้อถุงมืออยู่
โอ้พอดี
ซื้อถุงมือร้านร้านลุงไทยนั่นแหละ
อืม ฮะ
ด้วยไปได้จะกุ้งเลยแล้ว
<laughs> จะตาแหกหมานแหกหมานัเอาถั่วไหมลูก
คร บผมครับ
โอเค
แห้งมาจ้า
ไม่เป็นไรใช่ไหม ค่ะ นี่นะคะแหกหมานแหกหมานเลย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่ะโอเคนะสาธุสาธุนะคะบุญกุศลที่ทำในวันนี้ก็
น้องพลอยวันศุกร์ไปจะปาดง
ขอให้สะท้อนย้อนกลับไปหาอ่าครอบครัวของพี่มีนานะคะก็หนุนนำให้ครอบครัวเพื่อนจงดี
ป้าป้าจะจะมา
อะไรคะ
มันก็เห็นจะมาอยู่เพราะวันศุกร์
ไม่ได้มาตาเพราะว่าแอนไม่ได้ไปสุกนี่นะ อืม
จะตัดไว้ฝาก
สุกนาพุ่นละ
จะตัดไว้ฝากครูพ่อง
สุกนาพุ่นละ
เออ
เพราะว่าสุกนี้เนี่ยแอนไม่ได้ไปแอนบอกเลยแอนไม่ได้ไปจ้ะ
ลืมลืม แล้วจะ
ไม่เป็นไรแกจะเที่ยวมาบ่อยอยู่
อืม
แค่ไม่ได้มาแค่สุกนี้แหละ
อืม
พอดีแอนเพิ่นจะเพิ่นลาไปงาน
วันละวันวันละเก็บต้องเน่าว่าวันละไอ้ฟองฟ้ากับ
เออ
ย่านนั้น อันนั่งแอนไม่มีจะไปนะ
เออไปพุ่นสุกนี้เนี่ยไม่ได้ไปแอนเหมาะอยู่
เออ
จ้ะโอ้ตาก็อยาก ซื้อของ ไปไม่ใช่สิอยาก อ่ จะฝากของไปหาป้านะก็เลยถามข่าวว่ามาไหมนะศุกร์นี้นะ นี่นะคะก็ขอให้บุญกุศลนี้หนุนนำให้ครอบครัวของเปิ้ลอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนคิดหวังสิ่งใดก็สมพรปรารถนานะคะเงินไหลนองทองไหลมาเด้อพี่
ขาวขาวงามเลยงามสีไหม้เด้อ
เอาคือเหลือจะโอน นี่นะคะอันนี้ จะเตรียมไว้ให้พี่มีนาเดี๋ยวเอ่อ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะพี่เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวไป ดูผักหวานให้พี่ สั่งไม่เจอไว้แล้วล่ะ อันนี้คือเตรียมไว้นะเดี๋ยวก็จะเข้าไปซื้อ อ่าพริกแห้งเนาะพริกแห้ง มาคั่วให้เพื่อนนะ นี่ก็สามารถสั่งได้นะคะมะขามเปรี้ยวนะคะมะขามสามรสเรายังมีนะคะทุกคนแต่คือเราจะไม่แพ็คไว้เลยนะคะเราจะเอ่อมะขามสามรสอันนี้คือแบบสั่งมาปุ๊บเราก็จะทำปั๊บนะส่งปุ๊บนะประมาณนี้ <laughs> ทำปุ๊บส่งปั๊บนะคะประมาณนี้เลยนะคะเราจะไม่ทำค้างใส่กระปุกไว้เนาะ นี่นะคะก็สามารถออเดอร์เข้ามาได้สั่งเข้ามาได้นะคะ ศูนย์หกสามแปดห้าสองสามสองหนึ่งเจ็ดค่ะ เนี่ยบรรยากาศเช้าๆนะที่สีกอช่วงเช้าก็จะเย็นๆหน่อย อากาศเย็นนะ อืมตาเข้าไปเลาะก่อน โอ้แกบอกว่าถ้าป้ามานี่จะ อยากจะตัดหวายให้นะโอ้นู่นคุณหมออุดหนุนแล้วหวาย บางคนที่ชอบชื่นชอบหวานนะคะก็ อร่อยนะแต่บางคนจะไม่ชอบรสชาติขม อืมเพราะว่าหลายคนหลายชอบเนาะ ส่วนยายแตงโมก็ ไปแล้วไปขายที่กกตูมแล้ว เนี่ยแกก็จะเข้าไปตลาดนัด
ฟักทองกิโลละสิบบาท
<laughs> อืม
อยากได้อะไรได้ครับ
สั่งได้ครับสั่งได้ครับ หวายแกก็ ตัดทำเป็นมัดนะคะมัดละ อ่า ห้าสิบบาท แกก็ จะเข้าไปที่ตลาดกกตูมเหมือนกันนะก็มีถั่ว มีฟักทองเนาะแล้วก็มีหวาย